สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen ค่ะ Wildtrak ตัวนี้นะคะเป็นขับ สอง นะคะ Single Turbo มาขุมกำลังด้วยขุมกำลังค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดนะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ หก สปีดสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมนั่นเองค่ะ ซื้อแพ็กเกจเพิ่ม ห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาค่าตัวของน้องเขานะคะ จึงอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบคันในวันนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยในส่วนของด้านหน้าค่ะ ดูเผินๆก็คือเหมือนตัวที่ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจใช่ไหมคะอ่าเริ่มจากกระจังหน้าก่อนละกันเนาะกระจังหน้าค่ะสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็ตัวกรอบนะคะโลโก้ฟอร์ดตรงนี้ก็เป็นสีเทากาไฟค่ะ สิ่งที่ดูไม่เหมือนเดิมก็คือนี้ค่ะ กล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ด้านหน้าตัวนี้จะฝังอยู่ใต้โลโก้ค่ะ อันนี้หนึ่งจุดนะคะที่ อยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อ ห้าหมื่น บาทนั่นเองขยับมาค่ะ จากด้านบนค่ะก็จะเป็นตัวไฟหน้านะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ เป็นรูปสีแคมแบบนี้เลย แสงสีขาวนะคะ ตัวนี้ไฟสวยมากๆเลยนะคะ สวยจากโรงงานเลย ขยับมาค่ะ ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าของน้องเขาก็คือจะเป็นสีเทากาไฟมาจากโรงงานนั่นเอง ชายกันชนค่ะ เป็นสีเงิน ไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี จากโรงงานค่ะ และอีกหนึ่งจุดค่ะที่สังเกตได้นะคะ จากการซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มค่ะ ก็จะมีตัวกล่องนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ สี่จุดค่ะ ตรวจจับคนเดินนั่นเอง ในส่วนของตะขอเกี่ยวด้านหน้าค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้ฟอร์ดติดตั้งมาให้จากโรงงานเป็นอุปกรณ์มาตรฐานกับตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่ะ คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้ทำให้รถนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขนาด สาม นิ้วนะคะ แบบแนบแบบนี้เนาะเป็นสีดำด้านค่ะ รถสีดำคิ้วล้อสีดำด้าน ก็สวยนะคะ ดุๆเนาะ ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างของรุ่นนี้เขาจะเป็นตัวโช้ค monotube นะคะ ในส่วนของระบบเบรกค่ะ ก็จะเป็นระบบดิสเบรกนะคะ ทั้ง สี่ ล้อเลยล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะ แม็กเป็นสีเทากาไฟค่ะ ตัวนี้จับคู่กับยางนะคะ กู๊ดเยียค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า เออ ขอโทษค่ะ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ มาต่อที่แก้มข้างค่ะดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับตัว Next Gen ค่ะกรอบด้านนอกค่ะตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะบ่งบอกถึงรุ่น Wildtrak นั่นเองแล้วก็ตัวอะคริลิกค่ะคำว่าเทอร์โบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ค่ะของรุ่นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ กระจกมองข้างค่ะดีไซน์ใหม่นะคะตัวกรอบด้านนอกค่ะสีเทากาไฟค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ แอล อี ดี ด้วยอ่าแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะของกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองสำหรับตัวนี้ค่ะเขาจะมีไฟนะคะส่องข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ตัวแพ็กเกจเสริมค่ะเขาจะมีระบบนะคะตัว Blind Spot แบบนี้ให้ด้วยจ้ะ อ่าเริ่มจากด้านบนราวหลังคาค่ะรุ่นนี้ค่ะ Wildtrak มีมาจากโรงงานนะคะเป็นสีเงินค่ะรองรับน้ำหนักนะคะได้ถึง สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมในขณะที่รถหยุดนิ่งค่ะถ้ารถเคลื่อนที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงแปดสิบกิโลนั่นเองมือจับค่ะตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะคะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะจับกระชับมือมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะตัวนี้สามารถปลดล็อกนะคะง่ายๆเพียงแค่มีกุญแจกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะถือของพลุงพลังเลยตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อำนวยความสะดวกค่ะปลดล็อกและล็อกรถได้นะคะอย่างง่ายดายเลยที่มือเปิด ขยับมาที่บันไดข้างบ้างค่ะตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะคะเป็นสีดำนะคะพื้นสัมผัสป้องกันลื่นมีร่องค่ะระบายน้ำนะคะมากยิ่งขึ้นชายบันไดค่ะเป็นสีเงิน ขยับมาที่ท้ายกระบะค่ะตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะของรุ่น Wildtrak ค่ะเป็น sport bar สองชั้นค่ะตัวนี้เป็นสีเทากาไฟค่ะด้านข้างนะคะของตัว sport bar ตัวนี้ค่ะก็เป็นสีเงินนะคะตัวนี้สามารถผูกรัดของได้ใช้งานได้จริงๆนะคะตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลย ในส่วนของไฟท้ายกันบ้างค่ะไฟท้ายก็สวยๆแบบนี้เลยจากโรงงานนะคะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ มีบันไดนะคะ ด้านหลังนะเป็นบันไดเหยียบนะคะขึ้นท้ายกระบะตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อำนวยความสะดวกนะคะและความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านั่นเองไม่ต้องเหยียบล้อขึ้นท้ายกระบะแล้ว แล้วก็มาที่ฝาท้ายกันบ้างค่ะในส่วนฝาท้ายนะคะตัวนี้บอกเลยว่าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตัว ฝาท้ายค่ะเขาจะมีตัวปั๊มนะคะคำว่า Ranger แบบนี้เลยไม่ใช่สติกเกอร์แล้วนะจะเป็นตัวปั๊มแบบนี้เลยค่ะมาพร้อมกับตัวโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ค่ะตัวกรอบครอบโลโก้ด้านหลังเป็นสีดำ ในส่วนของตัวกล้องค่ะถอยหลังที่ฝังอยู่ใต้โลโก้อันนี้ค่ะตัวนี้ไม่เกี่ยวกับที่เราซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะตัวนี้จะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ ไฟเบรกค่ะดวงที่สามเดิมโมเดลเดิมอยู่ด้านบนนะคะเผื่อพี่ๆไปติด sport bar เพิ่มเออขอโทษค่ะติดพวก roll bar นะคะมันก็จะบดบังฟอร์ดก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้นะคะอะคริลิกคำว่า Wildtrak ที่บริเวณฝาท้ายก็คือเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนั่นเองกันชนท้ายค่ะตัวนี้นะคะก็ดีไซน์ใหม่ค่ะพื้นสัมผัสนะคะกันลื่นแล้วก็มีร่องนะคะตัวนี้ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นสีตรงชายกันชนท้ายค่ะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะถอยหลังสี่จุดนั่นเอง เดี๋ยวพามาดูขอโทษอยากให้ดู พี่ๆท่านอื่นลูกค้าเก่านะคะที่ดูช่องเก่งกี้แล้วอาจจะดูว่า present แล้ว present อีกนะคะแต่สำหรับพี่ๆที่เพิ่งมาเจอเก่งกี้ในคลิปนี้ก็ขอพูดอีกทีแล้วกันเนาะในส่วนของตัวฝาท้ายค่ะมาพร้อมกับตัว Easy Lift นะคะตัวนี้มีเหล็ก Torsion Bar ค่ะผ่อนแรงฝาท้ายสามารถเปิดได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็กระบะท้ายค่ะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นสามารถใส่ไม้พาเลทได้เลยในส่วนของกระบะค่ะ กระบะ liner นะคะตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะคะมีความเรียบมากยิ่งขึ้นค่ะเวลานั่งนะคะหรือนอนสายแคมปิ้งไม่เจ็บแล้วแล้วก็ตัวนี้ค่ะด้านหลังท้ายกระบะมี ปลั๊กไฟนะคะสิบสองโวลต์และสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์ให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่า next generation นะคะเออเขาเรียกอะไรอะอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะตัวนี้ครบจริงๆเดี๋ยวเก่งกี้พามาดูค่ะ ห้องโดยสารด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังค่ะอันนี้เป็นพรม ห้าดี นะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกนะคะเป็นสีดำและได้สีดำค่ะในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังเขาจะมีแอร์หลังมาให้นะคะแบบนี้เลยมีช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ Type A และ Type C ค่ะรวมถึงมีปลั๊กเสียบนะคะในส่วนของตัวชาร์จโน้ตบุ๊กนะคะหรือมือถือก็คือสองร้อยสามสิบโวลต์นั่นเอง มาดูต่อ ขออนุญาตนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างค่ะตัวนี้ก็เอกลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีส้มมือเปิดซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะเพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นปุ่มต่างๆไว้ปรับกระจกค่ะแล้วก็ปลดล็อกนะคะถังน้ำมันก็สามารถปลดจากตัวนี้ได้เลย ไปดูที่ด้านในบ้างค่ะ ด้านในตัวนี้นะคะก็มีปุ่ม Push Start ค่ะย้ายจากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวานั่นเองมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ทั้งซ้ายและขวานะคะแบบนี้เลย อ่าโอเคเขาจะขยายตามขนาดแก้วด้วยนะคะพี่ๆตัวปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปรับไฟนะคะระบบไฟต่างๆค่ะ ตัวนี้เบาะคู่หน้าค่ะเป็นปรับไฟฟ้านะคะได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสไตล์ Wildtrak แบบนี้ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้พวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางด้วยกันค่ะ หน้าปัดดิจิตอลค่ะ หลังพวงมาลัยนะคะ มีขนาด แปด นิ้วค่ะ แล้วก็จอกลางมีขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบเอ่อ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อนะคะ ตัว Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็โทรช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วย มี Wireless Charge ค่ะแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ อ่า เกียร์ หก สปีด แอร์นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาเลยค่ะ กระจกมองหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับตัวที่เสียบช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะ เผื่อต่อกล้องบันทึกหน้านั่นเองค่ะ โหมดการขับขี่ อ๋อ เดี๋ยวก่อนลืมไปเลย เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้จุดเด่นเลยนะ และสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดด้วยกันค่ะ ในส่วนของระบบต่างๆที่เพิ่มเติมนะคะ จากที่ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มในราคา ห้าหมื่น บาทค่ะ เก่งกี้ขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็รีวิวภาพรวมนะคะ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเก่งกี้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะ เดี๋ยวมี Next Gen นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nextgen Ranger NextGenEverest หรือ Next Gen Raptor ค่ะ มีรุ่นไหนนะคะ รูปแบบการตกแต่งแบบไหนจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อ ไว้ให้นะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย